ไทยมาจากเทือกเขาอัลไต แนวคิดที่ว่าคนไทยมาจากเทือกเขาอัลไต เป็นสมมติฐานทางประวัติศาสตร์ที่มีต้นกำเนิดมาจากนักวิชาการกลุ่มหนึ่งในอดีตโดยเฉพาะในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบห้า ซึ่งพยายามอธิบายถิ่นกำเนิดของชนชาติไทยไว้ ผู้เสนอแนวคิดหลัก ศาสตราจารย์ ยอร์ช เซเด นักประวัติศาสตร์ชาวฝรั่งเศสที่มีบทบาทสำคัญในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สาระสำคัญของแนวคิด ชนชาติไทยมีถิ่นกำเนิดเดิมบริเวณแถบเทือกเขาอัลไต ซึ่งตั้งอยู่ระหว่างพรมแดนมองโกเลีย จีน คาซัคสถาน และรัสเซีย ต่อมาได้อพยพลงมาทางตอนใต้ผ่านจีนตอนใต้ และเข้าสู่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แนวคิดนี้เชื่อมโยงกับกลุ่มชนที่พูดภาษาในตระกูลไทกะได หลักฐานที่ใช้สนับสนุนแนวคิดนี้ หนึ่ง ด้านภาษาศาสตร์ ภาษาไทยจัดอยู่ในตระกูลภาษาไทกะได ซึ่งมีความใกล้เคียงกับภาษาของชนพื้นเมืองบางกลุ่มในจีนตอนใต้ ชาวจ้าง สอง ด้านวัฒนธรรม มีความคล้ายคลึงในพิธีกรรม ความเชื่อ และการแต่งกายระหว่างชนชาติในจีนตอนใต้กับไทย สาม ด้านโบราณคดี บางหลักฐานบางโบราณคดีชี้ว่ามีการเคลื่อนย้ายของกลุ่มชนจากแถบยูนานจีนใต้ ลงสู่แอ่งเจ้าพระยาและลุ่มน้ำโขง อย่างไรก็ตามแนวคิดนี้ถูกตั้งคำถามขึ้นในปัจจุบัน นักวิชาการหลายคนมองว่ายังไม่มีหลักฐานทางโบราณคดีโดยตรงที่ชัดเจนว่าคนไทยมาจากเทือกเขาอัลไตจริง การอพยพของมนุษย์ในอดีตเกิดขึ้นหลายระลอกหลายทิศทาง ทำให้ยากที่จะชี้ชัดว่าชาติพันธุ์ไทยมีจุดกำเนิดเดียว ปัจจุบันแนวคิดเรื่องชาติพันธุ์มีความซับซ้อนจนไม่สามารถชี้แบบเส้นตรงว่ามาจากที่ใดที่เดียว สรุป แนวคิดคนไทยมาจากเทือกเขาอัลไต เป็นแนวคิดทางวิชาการในอดีตที่มีอิทธิพลช่วงหนึ่ง แต่ยังไม่มีหลักฐานยืนยันร้อยเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันนักวิชาการให้ความสำคัญกับถิ่นฐานในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะบริเวณจีนตอนใต้ เช่น บริเวณยูนาน เป็นจุดเริ่มต้นของกลุ่มชาติพันธุ์ไทยมากกว่า ผู้จัดทำ หนึ่ง นางสาววิยดา อุ่นนา สอง นายปฐวี ปิ่นเพชร สาม นางสาวกุลธิดา ทองธิติพันธ์ สี่ นายวุฒิชัย อินพลา ห้า นายฐิติศร ยอดดำเนิน หก นางสาวอชิรญา แสนสุข เจ็ด นางสาว Sarocha Bay มาก